เป็นตะกินบ่พี่น้องบัดนี้ โถบักใหญ่เด้อจ้ะมึงมึงโถเฮ็ดครั้งแรกเด้อค่ะเนาะ เห็นหมู่พวกว่าแซ่บแซ่บมา นึกจากมาแตะดนแล้วพี่น้องมามาจวดน้ำกันพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาดามนุชก็ โซ่ภาษาอังกฤษพี่น้อง นึกอยากกินขนมจีน บ่แม่นขนมจีนยำขนมจีนนะจ๊ะเนาะ เคียงก็มีก็ เครื่องนะพอเปิดกล่องมากอะ บ่ผิดบ่ถูกกับพี่น้อง ก็มีพริกสับนะคะแล้วก็มีถั่วถั่วฝักยาว มีบักฮุ่งซอยแครอทต้นหอมมะระหอมหอมใหญ่ บักนาว มาดามนุชบ่กินเปรี้ยวเด้อค่ะกินกำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือ น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะสามยี่ห้อผงชูรสเครื่องมีแค่นี้ค่ะเนาะ เฮาก็มาลงมือเฮ็ดกับพี่น้อง ยำข้าวปุ้นค่ะยำข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสต้องใส่ด้วยค่ะถึงแม้มันสินัวเพราะว่าเมนูนี้ มันขาดความนัวบ่ได้เด้จ้าเนาะมาลงมือเฮ็ดกับพี่น้อง เนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ค่ะเนาะ ใส่หลายๆห่อยี่ห้อมันสินัวพี่น้อง แล้วเราก็ ประหยัดน้ำปลาพร้อมนะค่ะเนาะ ประหยัดน้ำปลาพร้อมบ่ดอก ใส่หลายมันนัวพี่น้อง เขย่าขวดกันเด้อ ปลาร้านางฟ้าช้อนหนึ่ง อืม ช้อนหนึ่ง ไม่ พระเอกของเฮา ของเขา แซ่บอีหลีใหม่เนาะบ่คาว ใส่หยังก็แซ่บ นี่ก็เนาะใส่หยังก็แซ่บของใหม่ ดังมาฮอดประเทศ Norway เนาะ ของแซ่บก็ สิฮู้กันเนาะพี่น้อง นี่ก็อืม ก็จะบีบบักนาวลงนะคะเนาะ ห้าโมงเช้าจ้ะ ทันได้เที่ยงอยู่ ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ดีขึ้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ดีขึ้น มื้อนี้รู้สึก ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมาก็สิเฮ็ดกับข้าวไปพร้อมก็สิ เฮ็ดในคลิปเดียวกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะเนาะ สี่ห้ามื้อแรกอาการบ่เท่าใดเด้อค่ะ ตั้งเอ้ยมันสี่มื้อละบ่บ่เท่าใดมื้อที่ห้ามื้อที่ห้าสิอาการหนักพี่น้องเนาะ ทั้งหมดฉีดวัคซีนมาสิบสี่มื้อเนาะสิบสี่มื้อแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ที่ดีที่สุดแล้วค่ะเนาะ ที่ดีที่สุด รู้สึก รู้สึกแบบจังไงบ่รู้สึกแบบว่าเอ่อ ไปต่อจ้ะ แล้วก็ขนมจีนก็ต้มมาแล้วค่ะเนาะ ขนมจีนต้มแล้วพี่น้อง นึกอยากกินแบบบ้านเฮาเนาะ กินบ่เผ็ดหรอกมันจะเศร้าอยู่ มันเศร้าหลายกินเผ็ดมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง เฉพาะเมนูนี่ ส่วนมากบ่ใครยำเด้ ส่วนมากกินกับตำบักหุ่งนี่เป็นเป็นครั้งแรกที่ก็ที่ที่ที่ยำนี่ เห็นหมู่พวกเฮ็ดมาเนาะ เห็นหมู่พวกเฮ็ดมาก็เลยอยากเอออยากลองเบิ่ง สิบ่กินโซ่ได้คำนี้เนาะ ให้เบิ่งซื่อว่าเออเห็นก็จะเฮ็ดมามันจะแซ่บเนาะ แต่ว่ายำแซ่บปานนั้นค่ะ ก็สิซีมเนาะค่ะเนาะ ซีมว่ามันโอเคบ่เนาะ หลายเด้อเนี่ยเขาได้ใส่ผักใส่หญ้าพี่น้อง อืมอืม นัวแล้วค่ะนัวนัว เผ็ดพอดีเลย ต้นหอมลงไปเนาะเนาะ มันเป็นต้นหอม หอมใหญ่เนาะ ต้นหอม ใส่ลงไปเนาะเนาะ ใส่ลงไปแล้วต้นหอม อืมสีสันแซ่บป่ะพี่น้อง อืม แล้วก็เอาถั่วลงไปนะพี่น้อง ถั่วถั่ว ถั่วฝักยาวบาดหลายแต่พี่น้องก็มีแครอทบักฮุ่ง บักฮุ่งแล้วก็บ่บ่แม่นไอ้ไอ้นั่นเด้นี่บักฮุ่งนี่ค่ะสีขาวๆบักฮุ่งกับแครอทเนาะ ใส่ให้มันเพิ่มสีสันเนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่พี่น้อง เอาพอใส่เครื่องเองก็หลายที่พี่น้องวันนี้ เมื่อนี้รู้สึกดีขึ้นค่ะดีขึ้นก็ต้องมือเนาะ แล้วก็มีมะระเลยค่ะมะระใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เจ้าเหรอพี่น้อง มาแล้วจ้า กินบ่หมดเท่าก็เก็บไปกินได้แล้วพี่น้องเนาะ เจ้าเหรอค่ะพี่น้องแค่นี้แหละ พอดีเป๊ะ เป็นตะกินบ่พี่น้องบัดนี้ โถบักใหญ่เลยจ้ะเบิ่งเบิ่งโถ เฮ็ดครั้งแรกเลยค่ะเนาะ เห็นหมู่พวกว่าแซ่บแซ่บมา นึกจากมาตะดนเลยพี่น้องมามาจวดน้ำกันพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง มันสีแดงกิ้งครึ่งบ่นี่ เอาไปล้างน้ำก่อนเนาะค่ะ มาลุ้นกันมันสีแดงกิ้งครึ่งบ่ เมื่อวานนี่ คุณสาวซื้อเพิ่นไปซื้อของข้างล่าง เพิ่นไปซื้อแตงโมมาให้ มาดามนุช มาลุ้นกันเนาะ แกสลักว่าเป็นก็ยังว่าอุดรดอก เฮ็ดจังไดพี่น้อง อันอันนี้เนาะ ถ้าเป็นถ้ากินได้เป็นก็ดีแล้วพี่น้อง อย่างยิ่งครึ่งนะพี่น้อง แต่ตาดิดาดิดาใช่โอ้ยขนาดผ้าแตงโมก็ยังบ่ตรง ขนาดผ้าแตงโมยังบ่ตรงเลยพี่น้องแห้งบ่ถึง โอ้
Mm. Hey.
แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง เอามาซิมกัน ขนาดอุ้ยมันเป็นเนื้อไส้เลยพี่น้อง ขนาดภาพแตงโมยังบ่ตรงเลย อืม อืมหวานอยู่ อืม หวานพี่น้องหวานหวานหวานเฮ็ดงานใหม่ๆเมื่อยๆ จะได้คุ้มหวานเนาะพี่น้องหวานจะหวานหวาน มันมันเพิ่งสิออกมาเนาะอากาศมันเพิ่งสิดีแล้วเนาะ หวาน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 อืม อืม อืม หวานกะ คิดว่าเพิ่งประมาณเอ่ออีกเดือนหนึ่งกำลังสิ มันสิ เป็นเนื้อเนื้อไส้แตกเลยค่ะ นี่ก็โอเคแล้ว อืม อืม ผ่าแตงโมเป็นพี่น้อง มันจะเบ้าแต่มันแกะสลักน้องงาม ต้องไปเรียนพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ ผู้สิเฮ็ดงานแล้ว บอกให้คนสากันฝรั่งเพิ่นปอกแตงโมเอาเปลือกจั่งซี้บ่เป็นนะจ๊ะ เพิ่นสิปอกแหนเอาเลยล้างหน้าไปพร้อม อือมาเด้อพี่น้อง